นี่คุณมองนมฉันปะเนี่ยโรคจิตหรือเปล่าคุณอะ
เอ้าเสื้อในหายไปไหนอ่ะเมื่อวานตากไว้ตั้งหลายตัวทำไมเหลือตัวเดียวอ่ะ
ใครอะ ฉันถามว่าใคร พี่ทรายกะเพราจานหนึ่งจ้ะ
อืม
พี่เมียหรือเปล่าคะ
อืม สวัสดีครับ ไม่มีอะไร เออ น้องเพิ่งย้ายมาอยู่ตึกนี้ใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อดีเลยพี่อะ ก็อยู่ตึกนี้เหมือนกัน
อืม
น้องกับพี่เป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ
อ๋อค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะ
ร้อนนะวันนี้
อ๋อ
อืม กับข้าวร้านนี้อร่อย
กะเพราอร่อยเหมือนเดิม
ถูก
อุ้ยขอบคุณค่ะ
น้องย้ายมาตั้งแต่วันไหนอะพี่ไม่เคยเห็นหน้าเลย
ยายเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเองค่ะ
อ๋อดียินดีที่รู้จักนะครับ
อ่า
นะฮะ
ค่ะ
ทานครับทาน
พี่ทราย
อ่ะ
งั้นเดี๋ยวหนู ไปกินที่ห้องแล้วกันนะเดี๋ยวหนูเอาจานมาให้ อ๋อโอเคโอเค
ครับโชคดีครับสวัสดีครับ อะไรวะ น่ารักว่ะ
อุ๊ย ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผมก็ต้องขอโทษเหมือนกันครับ ผมก็ไม่ทันระวังเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วนี่คุณย้ายมาใหม่เหรอครับ
อ๋อใช่ค่ะเพิ่งย้ายมาเมื่อวานนี่เองค่ะ
ผมชื่ออาร์ตนะครับ คุณชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อแคทค่ะ
อ๋อแคทยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะคะ
คือผมเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์นี่เองครับ
อ้าวเหรอคะอ๋อ
ใช่ครับ แล้วผมก็พักอยู่ห้องนี้เลย
อ้าว ไม่ใกล้กันเลย
ห้องนี้เลย ใกล้กันเลยครับ
อืม
ถ้ามีอะไรก็บอกผมได้นะครับ เคาะได้เลย
ได้ค่ะเออคุณคะ
ครับ
คือเมื่อตอนที่ฉันไปกินข้าวอะค่ะคุณพอจะรู้จักคนที่แบบผมยาวๆแล้วมีรอยสักเยอะๆไหมคะ
ผมยาว มีรอยสัก
ใช่
รอยสักที่แขน
อาใช่ค่ะ
อ๋อ
คือแบบ คือเขาดูหน้าตาไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไรอะค่ะแล้วก็เขาชอบมาตีสนิทกับฉันน่ะค่ะ
อ๋อ คนนั้นเขาน่าจะชื่อพี่รุธนะครับเขาก็พักอยู่ที่นี่เหมือนกันแหละครับ
อ๋อค่ะ
แล้วคุณพักอยู่คนเดียวเลยครับ
อ๋อใช่ค่ะพักอยู่คนเดียวค่ะ
ยังไงก็ระวังตัวด้วยนะครับแต่ถ้ามีอะไรมีปัญหาอะไรคุณเคาะได้เลยนะครับห้องผม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับงั้นผมขอตัว ไปทำธุระก่อนนะครับ
อ๋อเออเชิญเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
เจอกันครับ
ค่ะ โล่งจัง อยู่ข้างห้องเราด้วย ปลอดภัยแล้ววันนี้
อุ้ย
คุณมองอะไรฉันอะ
หืม มองอะไรครับไม่ได้มองครับ
ก็เห็นอยู่ว่าคุณมองตั้งแต่ร้านข้าวคุณก็มองฉันมาที่นี่คุณก็มองฉันอีกเหรอ
ผมไม่ได้มองคือ
ก็ฉันเห็นอยู่ว่าคุณมองฉันนี่คุณมองนมฉันปะเนี่ย
ไม่
โรคจิตหรือเปล่าคุณอะ
ไม่ใช่ครับคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ คือผมซักผ้าผมจะมาดูเสื้อผ้าผมในเครื่องนี้ ไม่ไม่ได้มองคุณครับ
อย่าให้ฉันรู้นะว่าคุณมองฉันอะ เอาแล้วกัน
เอ้า อะไรวะ มาดูผ้า โรคจิตตรงไหนวะเนี่ย
Morning ครับคุณแคท
สวัสดีค่ะ
กำลังจะไปทำงานเลยครับ
ใช่ค่ะเอาแล้วนี่คุณไปไหนแต่เช้าค่ะ
อ๋อผมออกไปตลาดมาตั้งแต่เช้าแล้วครับไปซื้อน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋มา
อ๋อ
แล้วผมก็ซื้อมาฝากคุณด้วยนะครับ
โห
นี่ คุณเอาไปกินที่ทำงานก็ได้นะครับ
คุณใจดีจังเลยนะคะ อืมงั้นเดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะคะ
เดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณค่ะ ใจดีจัง เอ้าเสื้อในหายไปไหนอ่ะเมื่อวานตากไว้ตั้งหลายตัวทำไมเหลือตัวเดียวอ่ะ หายไปไหน ตรงนี้ปะเนี่ย
<coughs> ขอโทษครับ หาอะไรอยู่เหรอครับ
อ๋อหาของค่ะ
ของอะไรเหรอครับ ให้ผมช่วยหาไหมครับ
ไม่ดีกว่าค่ะพอดีเป็นชุดชั้นในหนูเองค่ะ
โอ้อุ้ย
ค่ะ
<laughs> โทษทีครับงั้นไม่เป็นไรครับพอถ้าเกิดน้องไม่สะดวกไม่เป็นไรโอเคนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แอบมองเลยวะ
มองอะไร ไม่ได้มอง
ก็เห็นอยู่ว่ามองอยู่เนี่ย
ไม่ได้มองจะบ้าเปล่าวะ
อ๋อ มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
อะ ไม่มีอะไรครับ น้องหาตามสบายครับ ขอตัวก่อนนะครับขอตัวก่อน
ค่ะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ
อ๋อพอดีชุดชั้นในฉันหายอะค่ะ ตากไว้ตั้งหลายตัวเหลือตัวเดียวเองอะ
ชุดชั้นในเหรอครับ
ใช่
อาจจะเป็นลมพัดก็ได้นะครับ บางทีของผมก็ยัง มีลมพัดออกไปข้างนอกเลยอ่ะ
อ๋อเอาละค่ะ โอเคค่ะ
ใช่
งั้นขอตัวก่อนนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ไงเอาไม้หนีบไว้นะครับ
เฮ้ย ใครอะ ฉันถามว่าใคร เฮ้ย เฮ้ย เป็นพี่คนนั้นจริงๆด้วยอ่ะไอ้โรคจิตอ่ะ เฮ้ย
ยังไงก็ระวังตัวด้วยนะครับ แต่ถ้ามีอะไรมีปัญหาอะไรคุณเคาะได้เลยนะครับห้องผม
อ๋อพี่เจ้าของห้องเคยบอกไว้นี่ถ้าเราเกิดมีปัญหาขึ้นมาไปเคาะห้องเขาได้เลย เฮ้ย พี่คะ พี่คะ
คุณแคท ว่าไงเหรอครับมาเคาะสะดึกเลย
อ๋อ พอดีมีใครไม่รู้อะค่ะเหมือนโรคจิตอะมาแอบด้อมด้อมมองๆตรงห้องแคทอะค่ะ
อย่างนั้นเข้ามาก่อนดีกว่าครับ
โอเคค่ะ เฮ้ย นี่มันเสื้อในของฉันนี่ที่มันหายไปอะ เฮ้ยทำไมมันอยู่ห้องนี้ได้อะ หรือว่าแก ไอ้โรคจิต
อันนี้
อย่า
ไม่ทันแล้วล่ะคุณแคท
ไม่
คุณคิดว่าเข้ามาห้องเนี้ย
เอา
แล้วมันจะออกไปได้ง่ายๆเหรอ
อย่านะอย่าทำอย่าทำอย่าทำฉัน
คุณแคท
อย่าทำฉัน
เฮ้ยหยุดได้โรคจิต
ไม่เบาๆนะครับผมไม่ใช่โรคจิตครับ
กูตามมึงมาพักหนึ่งแล้ว แล้ววันนี้ทีมงานกูเตรียมหลักฐานไว้พร้อมแล้ว วันนี้นะ มึงไม่รอดคุกแน่
ไม่ใช่โรคจิตนะครับไม่ใช่
เฮ้ยเคลียร์เลยนะ ออกไปแล้ว น้องครับ คนมันจะดีหรือจะชั่วจะโรคจิตหรือไม่โรคจิตมันไม่ได้อยู่ที่หน้าตาหรือบุคลิกนะน้อง มันอยู่ที่ใจ วันนี้น้องโชคดีแล้วนะ ที่รอดพ้นจากไอ้นี่นะ
ขอบคุณพี่มากๆนะคะ
ไม่เป็นไรน้อง